พระพุทธรูปปูนปั้นรุ่นแรกของรัฐสุโขทัย มีอายุอยู่ครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ที่วัดพระพายหลวงเมืองเก่าสุโขทัย ได้พบพระพุทธรูปปูนปั้นองค์หนึ่ง ในพระอุระของพระพุทธรูปปูนปั้น ซึ่งเป็นพระประธานในปราสาทองค์กลางของวัดพระพายหลวงเมืองเก่าสุโขทัย ซึ่งวัดพระพายหลวงนี้นักวิชาการเชื่อว่าเป็นพื้นที่ของเมืองสุโขทัยระยะแรก ก่อนที่จะสร้างเมืองใหม่ที่มีวัดมหาธาตุเป็นศูนย์กลางของเมือง พระพุทธรูปปูนปั้นองค์นี้จัดว่าเป็นรูปแบบรุ่นแรกของศิลปะสุโขทัย ซึ่งมีพุทธลักษณะพระพักตร์จะกลม พระเกศาเป็นเม็ดกลม มีอุษณีษะโป่งขึ้น พระรัศมีหักหายไปสันนิษฐานว่าเป็นดอกบัวตูม พระขนงโค้ง พระเนตรนูนเหลือบมองต่ำ พระโอษฐ์บนนั้นบางกว่าด้านล่าง ยิ้มพระสลวนเล็กน้อย พระกรรณยาว พระวรกายอวบ พระอุระนูน ห่มจีวรเปิดไหล่ทางด้านขวา ส่วนไหล่ซ้ายนั้นมีชายสังฆติสั้นเหนือพระถัน ปลายสังฆติเป็นรอยพับ และยังเห็นร่องรอยของสีแดงที่สังฆติและที่จีวรติดอยู่ พระพุทธรูปปูนปั้นองค์นี้พบเพียงส่วนบน ส่วนล่างนั้นไม่พบ ซึ่งนักวิชาการได้สันนิษฐานว่าส่วนล่างนั้นอาจเป็นรูปประทับนั่งขัดสมาธิเพชร โดยพุทธลักษณะเป็นศิลปะ ที่มีอิทธิพลของปาระส่งผ่านมายังศิลปะพุกามเมียนมา จัดอยู่ในช่วงครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งแต่เดิมนั้นนักวิชาการได้จัดอยู่ในหมวดของวัดตะกวน ซึ่งเป็นวัดที่พบพระพุทธรูปลักษณะนี้อยู่เป็นจำนวนมาก